พลตำรวจตรีอิทธิพรโพทองรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พันตำรวจเอกทวีกุดแถลงร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาก่อเหตุชิงทรัพย์คือนายจตุพลบุญศรีสนมอายุ 27 ปีนางสาวประภาพรบุญศรีสนมอายุ 29 ปีพร้อมด้วยของกลางเป็นเงินสดจำนวน 3,263,500 บาทสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมานายจตุพลได้สวมใส่ชุดไรเดอร์ก่อเหตุโดยทำทีวางแผนเล่นละครทะเลาะกับแฟนสาวประภาพรเสมียนที่เบิกเงินมาจำนวน 3,460,000 บาทบริเวณถนนราษฎรอุทิศหลังธนาคารกรุงเทพเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงจังหวัดชลบุรีอ้างเป็นสามีก่อนจะลงมือทำร้ายคนขับรถตู้แล้วหยิบกระเป๋าที่มีเงินสดจำนวนดังกล่าวไปจากนั้นได้นำรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุไปทิ้งในป่าอ้อยเขตเทศบาลมาบไผ่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีแล้วขับรถกระบะหลบหนีไปจอดไว้ในอู่ประกันแห่งหนึ่งหมู่ที่ 4 ตำบลเสม็ดจังหวัดชลบุรีแล้วหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภาค 2 และสืบสวนสภ.บ้านบึงตามไปจับกุมได้ที่ห้องพักเลขที่ 112 ชั้น 1 หอพัก 14 รีสอร์ทถนนเพชรเกษมแขวงบางหว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านบึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุและจุดที่มีการนำรถจักรยานยนต์ไปทิ้งพร้อมรับสารภาพว่าเหตุจูงใจในการก่อเหตุนั้นเป็นหนี้สินเป็นจำนวนมากจากการกู้เงินไปลงทุนซื้อเหรียญบิตคอยน์และขาดทุนหลังได้เงินแล้วนำไปซื้อโทรศัพท์มือถือ iPhone 14 จำนวน 2 เครื่องและของใช้ที่จำเป็นเพื่อหนีต่อแต่มาถูกจับกุมเสียก่อน